ส่วนมากจะถ่ายจากของจริงครับ ครับ สวัสดีครับ นี่เจอกับช่างแมวครับ วันนี้นำเสนอรางการตรวจเช็คซ่อม แอร์น่าจะเป็นคอนโดเนาะ LG นะครับ อาการลูกใช้เปิดใช้งาน ลูกค้าเปิดใช้งานประมาณ 30 นาที แล้วก็ เบรกเกอร์ทิปนะครับ เป็น LG เดี๋ยวมาดูรุ่นแล้วกันครับ เดี๋ยวช่างแมวจะซูมๆให้ดูแล้วกัน ฝั่งนี้นะครับ บานสวิงยังค้างอยู่นะครับ ขนาด รุ่นกัน X10A นะครับ 9,133 BTU นะ113 BTU บานสวิงยังค้างอยู่นะครับ เปิดใช้งาน 30 นาทีเบเกอร์ทิปนะครับ เดี๋ยวไปดูเบเกอร์ที่ตู้ main นะครับ สองตัวนะครับ ตัวที่เสียอยู่จะเป็นตัวด้านบนนะครับ ก็แอร์ก็ประมาณไม่เกิน 10,000 BTU 9,000 BTU นะครับ ก็จะสูงอยู่ โอเค ดูเพจกันนะครับ เพจกัน น่าจะรุ่นเดียวกันหรือเปล่าตัวนี้ ตัวล่างนะครับ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวดูกัน จะดูเพจกระแสนะครับ อ๋อ ตัวนี้ 13คนละรุ่นกันนะครับเนี่ย ตัวนั้นก็ไม่น่าจะเกิน 3.5 แอมป์นะ 3.7 แอมป์นะ 9,000 ตัวนี้ 13,000 12,000 BTU ตู้คอน sumer ที่ทิปลงมาก็คือ จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะมีเขียนไว้อยู่นะครับ แอร์ห้องนอนนะครับตัวนี้ ขนาด C16 นะครับ ตู้คอน sumer ก็บิชิโน่นะครับ main ก็450ก็50 แอมป์นะครับ แล้วรุ่นนี้ก็มีกันดูดนะครับ 40 แอมป์นะครับ รั่วไหล 30 มิลลิแอมป์นะครับของรุ่นนี้ โอเค เดี๋ยวใช่ไหมเราก็ จะเปิดเบรกเกอร์แล้วก็จับกระแสแอมป์ตรงนี้เอานะครับ เพราะว่าตรง ระเบียงค่อนข้างจะสูงแล้วก็อันตรายนะครับ อยู่ชั้นสูงด้วยนะครับ ก็ safe ก็แกะตู้ไฟง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวขอแกะแป๊บนึง ไม่สะดวกนะครับมือเดียว โอเคครับ มาดูการต่อของตู้คอน sumer ด้วยนะครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้ main เข้าล่างออกหัวเนาะเข้าล่างนี้ แล้วก็พ่วงมานี่นะครับ แล้วออกด้านบน โอเคเช็คลายถูกนะ20 แอมป์ตัวนี้16 แอมป์ ดูว่ามีลายออกนะชุดนี้ตัวนี้ต้องตัดอยู่ต้องไม่มีนะครับ โอเค เป็นเบอร์ 5 นะครับ ก็จะมี mark เบอร์ตำแหน่งไว้ด้วย โอเคอย่างนี้ใช่ไหมต้องเปิดเบรกเกอร์แล้วก็เตรียมกิ๊บแอมจับกระแสเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว โอเคครับตัวนี้ตั้ง กิ๊บแอมนะครับ AC นะครับเป็น 20 แอมป์นะครับ ใช่ไหมจะเปิดเบรกเกอร์ไอ้ลูกสกิปเบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้ต้องกดลงก่อนนะครับ กดลงให้สุดก่อนแล้วก็ผลักขึ้นนะครับ ปาบ ติดไหมครับ
ยังค่ะ
มีไฟเข้าแล้ว
หรือต้องกดรีโมทก่อนไหมคะ
น่าจะค้างโปรแกรมอยู่นะฮะเดี๋ยวดูกัน ไฟขึ้นยังครับฝั่งนู้น
ขึ้นค่ะ
น่าจะค้างโปรแกรมอยู่นะครับ กระแสขึ้น 0.10 นะครับตอนนี้
ลมเย็นมาแล้ว
พัดลมน่าจะพัดลมคอยเย็นน่าจะทำงานนะครับ คอยร้อนยังไม่ทำนะครับ ให้ดูว่า ไฟสีขาวติดแล้วนะครับพัดลมทำงานหมุนนะครับ ส่วนคอยร้อนยังไม่ทำงานนะครับพัดลม ยังนิ่งอยู่นะครับรอหน่วง3 นาทีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้กระแสก็ยังอยู่ที่ 0.10 นะครับ ไม่เห็นขออภัย นะ ลำบากไว้ท่านี้จะเปลี่ยนท่ากัน ท่านี้ดีกว่า จากบนลงล่างดีกว่า โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอทำงานแป๊บหนึ่ง รอ3 นาที ปรากฏว่า หน่วง3 นาทีแล้วเบรกเกอร์ทิปนะครับ จับไม่ทันเลยดังตุ้ม แสดงว่า ตัวแผงคอยเย็นไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ตอนนี้อาจเป็นไปได้ว่า คอมสตาร์ทแล้วกินกระแสเกินหรือว่า มีอะไรช็อตที่คอยร้อนนะครับ เมื่อวานนี้ยังเปิดได้30 นาทีเนาะ
อืมวันนี้เร็วกว่า
<laughs> อันนี้เขาบอกตอนนี้เร็วมากเลยครับแค่
3 นาที
3 นาทีนะครับประมาณ3 นาทีหน่วงเวลาก็เปิดแล้วรวมเปิดแล้วก็ไม่น่าจะเกิน5 นาที ก็เบรกเกอร์ก็จะทิปลงมานะครับเมื่อกี้ดังตุ๊บไม่ทันนะครับ เปิดกล้องไม่ทัน เร็วมากนะครับ ก็สรุปว่ามันทิปนะครับ ก็คือน่าจะ ตอนนี้ก็มองว่าตรงคอยล์ร้อนมีปัญหานะครับ เดี๋ยวช่างแม่ดูคร่าวๆก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้ก็สรุปได้ว่านะครับ ตัวที่มีปัญหาก็คือน่าจะเป็นคอยล์ร้อนนะครับ ที่เป็นไปได้ก็คือ1คอมเพรสเซอร์รั่วก็เป็นไปได้นะครับเพราะทำงาน3นาทีแล้วก็ ทิปเลยหรือว่าขาปลานะครับ cap ลำ cat start พัดลมหรือ คอมเพรสเซอร์มีปัญหา หรือว่าตัวพัดลมนี่ช็อตก็เป็นไปได้นะครับ พัดลมเพราะว่าลูกค้าเขาบอกว่าพัดลมหมุนเอื่อยๆด้วยก่อนที่จะเสียนะครับ ก็เป็นไปได้หมดนะครับก็เป็นการ วิเคราะห์พิจารณานะครับยังไงต้อง เอาเตรียมบันไดแล้วก็ทำเรื่องขึ้นมาอีกทีนี่วันนี้มาดูแล้วก็ตีราคาเฉยๆนะครับว่า น่าจะเสียอะไรนะครับ เพราะตอนแรกคิดว่ามีปัญหาเรื่องรั่ว แต่ตอนนี้มันไม่น่าใช่จะเกี่ยวกับรั่วนะครับ ตัวรุ่นนี้ก็เป็นคอยล์อลูมิเนียมนะครับ LG เป็นอลูมิเนียมนะครับถ้าล้างบ่อยก็ไม่ค่อยมีปัญหารั่วเท่าไหร่นะครับ โอเคครับก็ลองดูนะครับเผื่อใครเจอปัญหา ยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน แต่ยังไงก็ส่วนมากก็อยากจะเห็นว่ากระแสเท่าไหร่นะครับวันนี้ถ้ามันช็อตแล้วก็อย่าเปิดเลยนะครับ โอเคยังไงเสนอราคาลูกค้าดูก่อนนะครับ